สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนไข้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อนมาได้มา 2-3 ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้เกินปีละ อาการดีขึ้น 99% แล้วครับผม ก็คือหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติของที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับที่อาจจะหายไวๆดังนั้นผมเลยต้องหาข้อมูลด้วยเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนไม่ได้ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในหัวข้อทำไมกรดไหลย้อนถึงต้องรักษาอย่างจริงจังนะครับ ก็ผมอยากจะให้เข้าใจว่าโรคกรดไหลย้อนเนี่ยมันอันตรายแล้วก็ส่งผลกระทบต่อร่างกายแล้วก็จิตใจได้นะครับผม หากไม่รับการรักษาอย่างถูกต้องแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำไมกรดไหลย้อนถึงต้องรักษาอย่างจริงจังนะครับ 1. ผลกระทบต่อสุขภาพระยะยาว หากปล่อยให้กรดไหลย้อนเกิดขึ้นเป็นประจำและไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้เกิดโรคแทรกซ้อน เช่นโรคกระเพาะอาหารอักเสบ การอักเสบของหลอดอาหาร หรือในกรณีที่รุนแรงมากๆเนี่ยก็ทำให้เราเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้ อันตรายสุดแล้วครับมะเร็งเนี่ยรักษาแทบไม่ได้เลยนะผมถึงแม้อาจจะรักษาได้ก็ตามคุณก็อาจจะเสียเงินเป็นแสนเป็นล้าน เพื่อที่จะรักษาโรคมะเร็งนะครับผม 2. สามารถทำให้เขาเรียกว่าอะไรสามารถทำลายเนื้อเยื่อหลอดอาหารได้กรดที่ไหลย้อนออกจากกระเพาะเข้าสู่หลอดอาหารเนี่ยสามารถทำลายเยื่อบุหลอดอาหาร ซึ่งทำให้เกิดอาการเจ็บปวดและอักเสบที่อาจรุนแรงขึ้น หากไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสมนะครับ 3. อาการที่รบกวนในชีวิตประจำวัน เช่น อาการกรดไหลย้อนเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราอาการแสบร้อนกลางอก heartburn นะฮะอาหารไม่ย่อยท้องอืดหรือแม้กระทั่งอาการไอเรื้อรังอันนี้รำคาญที่สุดแล้วครับผม แล้วก็มันสามารถส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตได้ เช่นการนอนหลับ การทำงานหรือทำกิจกรรมอื่นๆทำให้เรารู้สึกเครียดทำให้เรารู้สึกทุกอย่างเป็นเรื่องยากหมดเลย เพราะว่าเราไอเรื้อรัง คือบางคนมันกระทบต่องานจริงๆนะครับผม คือกรดไหลย้อนเนี่ยมันให้เราเขาเรียกว่าอะไรสามารถเป็นโรคเครียดได้อีกนะฮะผม ก็สี่นะครับผมภาวะแทรกซ้อน หากไม่รับการรักษาเนี่ยก็ มันจะมีภาวะที่แทรกซ้อนรุนแรงอื่น นอกจากมะเร็ง เช่นหลอดอาหารตีบแคบ เขาเรียกว่าอะไรมันทำให้หลอดอาหารตีบแคบจากการอักเสบเรื้อรังนี้ได้ หรือแม้กระทั่งการเกิดแผลในหลอดอาหารที่หรือทำให้กระเพาะเราระคายเคือง สามารถทำให้เรากระเพาะของเราเนี่ยเลือดออกข้างในได้อีก ห้านะครับผม สามารถทำให้เราฟันผุได้ครับผม ฟันผุหรือว่าไม่ได้เรียกว่าฟันผุสิสามารถเขาเรียกว่าอะไร ทำให้เราฟันของเราไม่แข็งแรงนะครับไอเนี่ยเป็นคนไม่ได้พูดถึงมันบ่อยๆแต่ว่ามันก็เกิดเหตุการณ์นี้ได้ เพราะว่ากรดนะครับผมกรดมันไหลย้อนมา อะไรถึงฟันเลยอ่ะคือเป็นเคสที่เกิดขึ้นไม่บ่อยแต่ว่าก็เกิดขึ้นได้นะฮะทำให้ฟันของเราไม่แข็งแรงนะครับผมก็นี่คือปัญหาหลักนะครับผมที่ถ้าหากเราไม่รักษากรดไหลย้อนได้ทันท่วงทีเนี่ยเราอาจจะเกิดอาการไม่ได้เกิดอาการเราอาจจะเกิดอาการพวกนี้ได้ ร้ายแรงสุดเลยก็คือมะเร็งนี่แหละครับผมบอกไว้เลยครับก็อยากให้ทุกคนรีบรักษานะครับผมรีบรักษารีบควบคุมพฤติกรรมหลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดนะครับผมถ้ากินก็กินน้อยๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารและก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ